คดีนี้ไปดูการทำคดีข่มขืน ที่ขมขื่นที่สุดในชีวิต
สวัสดีครับผมสิบตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้ามีผู้หญิงก็ถูกกระทำชำเราทีนี้ก็มาแจ้งความปกติ
พี่คนนี้เป็นตำรวจนะครับแต่อยู่ฝ่ายสืบสวนก็เลยไม่ค่อยแต่งเครื่องแบบสายสืบก็งี้แหละครับ
เฮ้ยให้น้อง
ครับพี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยอะไรพี่ผมผมไม่ว่างพี่เดี๋ยวผมจะออกไปทำงาน
เฮ้ยเดี๋ยวนะช่วยนิดเดียว
ไม่ได้พี่ผมยุ่งผมรีบจะไปทำงานก่อนพี่ผมไปทำงาน
โอ้ยเขาจะชี้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยคนมันขาดเองไปเป็นตัวหลอกให้เขาหน่อย
โอ้ยพี่กับผมไม่ว่างผมจะไปทำงานคนในสอนอเยอะแยะทำไมพี่ไม่ใช้แล้วพี่
โอ้ยมีแต่คนแต่งตัวเป็นตำรวจเนี่ยมีเองคนเดียวเนี่ย
เออ
โอ้ยพี่ผมไม่ว่างผมจะไปทำงาน
โอ้ยแป๊บเดียวเขาชี้เสร็จเองไปได้เลย
เอา เอา
แป๊บเดียวเหรอพี่
ยังไงยังไง
เออ
แป๊บเดียวนะ
เออไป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 
เอาไหมเอาไหม เอาเออไปเถอะช่วยเพื่อนหน่อยแหมก็สภาพเราอะเป็นตัวหลอกได้อะไปไปไปจะได้จบ
ไปน้อง ไม่ต้องกลัวชี้เลย คนไหนที่น้องมั่นใจ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวชี้เลยคนที่น้องมั่นใจอ่ะ
ฮะ ฮะเฮ้ยเฮ้ยจริงดินั่นตำรวจเป็นตัวหลอกชี้ไปได้ก็เป็นสายสืบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดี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 ๆชี้ดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องใจเย็นๆเออเดี๋ยวค่อยๆคิด
เออเออ
ค่อยๆดูคนสิ
หนูจำหน้าไม่ได้หรอกค่ะ
หึ
จำได้แค่ว่าผมยาว มีหนวด มีรอยสัก เนี่ยใช่เลย
ฮะเฮ้ย เฮ้ยแค่นี้ชี้ไม่ได้เด้เขาตำรวจ
อะไร
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆแล้วพี่
เออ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 ใจเย็นใจเย็น
ผมไม่วางพี่ให้ผมมายืนเนี่ยอะไรเนี่ย
เออเออเออเขานั่งอยู่ดีๆเนี่ยแกเอา
คนเรามันผิด
ผิดพลาดอะไรล่ะพี่ผมไม่ได้ทำอะไรน้องเขาสักหน่อยนึง
เขามาเป็นตัวหลอกไง
เออนะใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาแล้วพี่จะมาปอบผมทำไมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยร้องทำไม
เฮ้ย
นี่ก็ร้องอยู่ได้
เอาเอา เอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ พี่ให้ผมมายืนผมไม่ว่างผมมาทำงานผมมายืนให้แล้ว
เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้ว
เออหน้าบ้าน
อ้าวจะมาหัวเราะทำไม
เฮ้ยใจเย็นๆบ้านเมืองมีคือมีแปร
มีคือมีแปรอะไรล่ะก็ผมไม่ได้ทำอะไรน้องเขาอะไรของพี่วะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้ไปไม่ได้
เฮ้ย จะร้องทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้น้องไปพักผ่อนก่อนไปพักผ่อนก่อน
เอ้า
ไปไปพักก่อนไปพักก่อนเออเอา
อะไรของมันวะ
ไปไปไป
เฮ้ยพี่นี่มันห้องขังนี่พี่จะเอาผมมาทำไมเนี่ย
เออใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โอ้นั่นแหละเขาไปพักผ่อนก่อน
เอาเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่สิเฮ้ยย้ำอีกทีเขาเป็นตำรวจเพื่อนพี่เลยนะพี่วิลล่าเขามาเป็นตัวหลอกนะตายชักเป็นตำรวจอยู่ดีๆเป็นงี้ไปได้ไงอ่ะเขาเอามาเป็นตัวหลอกตั้งเยอะไม่เคยถูกชี้เลยเอาพี่สายสืบมาทีแรกโดนเลยอ่ะทำไมเป็นพี่เนี่ย
เอาผู้ชายครับมายืนสี่ห้าคนนะฮะหนึ่งในนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเป็นเป็นฝ่ายสืบสวนผมยาวครับมีหนวดมีรอยสักอย่างเงี้ยไอ้สี่คนนั้นนะฮะไม่มีด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้ก็จำได้คร่าวๆเขาก็ให้ชี้ตัวเอาไหนลองดูซิคนไหนกระทำชำเราคุณผู้หญิงคนนี้ก็ชี้ไปที่เจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะคนนี้แหละพี่กระทำชำเราหนูเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตกใจครับมาชี้ผมได้ไงผมไม่ได้ทำอะไรคุณอ่ะแก้ตัวครับหาหลักฐานวุ่นวายไปหมดสุดท้ายนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ไปจับผู้ต้องหาได้ครับก็เลยเอามาให้ผู้หญิงคนนี้ชี้ตัวบอกคนนี้ครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนักเอ่อสืบสวนก็รอดครับ
คุณสายสืบต้องได้รับรางวัลแล้ว รางวัลสายสืบดีเด่น เด่นด้านเหมือนโจรเนี่ย
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องตำรวจถูกชี้ตัว